ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ผมก็มาพูดถึง 10 ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทย ต้องไปสักครั้งนะฮะ 1. ทะเลเกาะพีพี เกาะพีพีเป็นทะเลประเทศไทยที่มีนัก เที่ยวมาสัมผัสหาดทรายขาวในน้ำทะเลที่ใสเป็นจำนวนมากในแต่ละปี ทะเลที่นี้มีความสวยงาม และใต้ทะเลเต็มไปด้วยปะการัง รวมถึงยังมีถ้ำที่สวยงาม มีหน้าผาเป็นชั้นๆ ที่เป็นเอกลักษณ์ จุดที่ต้องไปก็มีอ่าวโละสมะ อ่าวมาหยา ทะเลแหวก และที่ห้ามพลาดก็คือเกาะพีพี ดอนที่มีชายหาดสวยงาม มีที่พักสวยๆและร้านอาหารดีๆ ที่อยู่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติ หาดนพรัตน์ธาราจังหวัดกระบี่ 2. ทะเลเกาะกูด เกาะกูดมีฉายาว่าอันดามันตะวันตก มีความสวยของทะเลที่คนรักทะเลไม่ควรพลาด มีป่าชายเลนที่สมบูรณ์ มีน้ำทะเลที่ใสสะอาด หาดทรายขาวสะอาด บรรยากาศดี ค่อนข้างเงียบและสงบ มีแนวปะการังที่สมบูรณ์และสวยงาม มีปลาหลากหลายชนิดเหมาะแก่การดำน้ำ เกาะกูดนอกจากจะมีทะเลที่สวยงามแล้ว ยังมีน้ำตกคลองเจ้าเป็นจุดเด่นอีกด้วย เป็นน้ำตกที่สวยที่สุดของเกาะ มีอากาศที่บริสุทธิ์ เหมาะแก่การพักผ่อน ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะกูด อำเภอเกาะกูด จังหวัดตราด 3. ทะเลเกาะสมุย ทะเลเกาะสมุย มีหาดทรายขาวที่ทอดยาว ทิวมะพร้าวที่งดงาม น้ำทะเลใส เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ มีชื่อเสียงในเรื่องของเทศกาลฟูลมูนปาร์ตี้ จุดไฮไลท์คือหาดละไมที่มีความเงียบสงบ เป็นสถานที่ยอดนิยม มีแนวชายหาดที่ทอดยาวและโค้งมน อีกทั้งยังเป็นที่ตั้งของหินตาหินยายอีกด้วย อีกสถานที่หนึ่งก็คือหาดเฉวง เหมาะสำหรับทำกิจกรรมทางน้ำ มีน้ำทะเลสีสวย หาดทรายขาว ที่อยู่ตั้งอยู่ที่อำเภอเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี 4. ทะเลเกาะล้าน ทะเลเกาะล้านสวยไม่แพ้ทะเลที่ไหนเลย เพราะมีน้ำทะเลที่ใสแจ๋ว หาดทรายสวย แถมบรรยากาศดี สำหรับใครที่ไม่อยากเดินทางไกลไปเที่ยวทะเลที่ภาคใต้ เกาะล้านเป็นอีกหนึ่งสำหรับทะเลประเทศไทยที่ใกล้กรุงเทพสุดๆ สามารถเดินทางได้อย่างสะดวกมาเที่ยวได้สบายแบบไม่ต้องใช้งบมาก นักท่องเที่ยวต่างนิยมกันมาที่เกาะล้าน เพราะเกาะล้านมีจุดเช็คอินหลายที่ ไม่ว่าจะเป็นหาดสังวาล หาดตาแหวน จุดชมวิวศูนย์ปฏิบัติธรรมหาดตายาย หาดนวล หาดแสม หาดเทียน ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลนาเกลือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี 5. ทะเลเกาะลี่เป๊ะ ลี่เป๊ะแปลว่าแผ่นกระดาษ ภาษาของชาวอูรักลาโว้ย เพราะเกาะลี่เป๊ะมีพื้นที่ราบและเรียบไม่มีภูเขาสูง ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะยอดนิยมฝั่งทะเลอันดามัน มีความเป็นธรรมชาติที่ดูสมบูรณ์ ทั้งปะการังใต้น้ำ มีร้านอาหารให้เลือกมากมาย มีที่พักที่สบายๆริมทะเล มีหาดที่สำคัญชื่อว่าหาดปันดายาหรือหาดพัทยา เป็นหาดที่นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชม เพราะมีสิ่งอำนวยสะดวกที่ครบครัน ทั้งรีสอร์ท ถนนคนเดิน และร้านอาหารต่างๆ ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะสาหร่าย อำเภอเมืองสตูล จังหวัดสตูล 6. ทะเลเกาะไข่ เกาะไข่เป็นเกาะเล็กๆ มีน้ำทะเลสีฟ้าผสมสีเขียวมรกต หาดทรายขาวสะอาด เป็นเกาะที่เงียบสงบและมีธรรมชาติที่สวยงาม แต่ความแปลกของที่นี่ก็คือหาดทรายจะย้ายฝั่งเปลี่ยนแนวตามฤดูกาล ซึ่งที่นี่สามารถทำกิจกรรมได้หลายอย่าง เช่น ตกหมึก ดำน้ำ และปีนเขา จุดเด่นของที่นี่คือสุสานปะการังสีขาว ที่เกิดจากเหตุลมมรสุมช่วงพายุเก พัดปะการังใต้น้ำขึ้นมายังบนเกาะเป็นจำนวนมาก ซึ่งมีความเป็นเอกลักษณ์ทางธรรมชาติที่ดูแปลกตา แต่มีความสวยงาม ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลชุมโค อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพร 7. ทะเลเกาะมุก ใครที่ไม่รู้จะเที่ยวทะเลที่ไหนดีที่มีความเงียบสงบ ต้องทะเลที่เกาะมุกเลย เพราะมีธรรมชาติสวยงามและมีบรรยากาศที่เงียบสงบ เหมาะแก่การไปพักผ่อนสุดๆ อีกทั้งเกาะมุกยังได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะที่เป็นจุดเด่นของจังหวัดตรังอีกด้วย มีหาดที่สวยงามอยู่สองหาดได้แก่หาดสบายที่มีหาดทรายสีขาว ใครชอบความเงียบสงบต้องมาที่นี่เลย สามารถอาบแดดเล่นน้ำได้ชิลๆ อีกหาดหนึ่งคือหาดฝรั่ง มีที่พักมากมาย หาดทรายกว้าง นักท่องเที่ยวนิยมมาเที่ยวชมที่นี่ ที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะลิบง อำเภอกันตัง จังหวัดตรัง 8. ทะเลหมู่เกาะกำ เกาะกำตกเป็นลูกเกาะย่อยของเกาะกำใหญ่หรือที่เรียกอีกชื่อว่าอ่าวเขาควาย ซึ่งมีลักษณะรูปร่างเหมือนเขาควาย ชาวบ้านจึงนิยมเรียกด้วยชื่อนี้รอบๆ รายล้อมไปด้วยหาดทรายที่ละเอียดขาวนวล ส่วนน้ำทะเลนั้นก็มีความใสสวยงาม มีจุดสำหรับดำน้ำชมปะการัง ที่บริเวณท้ายเกาะและระดับน้ำนั้นไม่ลึกมาก มีเจ้าหน้าที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานตามหลักสากล สำหรับนักท่องเที่ยวและนักดำน้ำ ที่อยู่ตั้งอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติแหลมสน จังหวัดระนอง 9 ทะเลหมู่เกาะซิมิลัน ซิมิลันแปลว่าเก้าซึ่งเป็นภาษายาวีได้ขึ้นชื่อว่าเป็นเกาะสวรรค์เป็นทะเลที่น่าเที่ยวในไทย เพราะนักท่องเที่ยวทั่วโลกต่างก็นิยมมากันที่นี่ น้ำทะเลมีสีฟ้าใส หาดทรายขาวละเอียด อีกทั้งยังมีแนวปะการังที่อุดมสมบูรณ์ จุดเด่นของที่นี่อยู่ที่จุดชมวิวหินเรือใบเหมาะแก่การถ่ายรูปสุดๆ และมีจุดชมวิวเกาะซิมิลันที่แม้จะเดินไปยากหน่อย เพราะต้องปีนหินด้วย แต่ถ้าขึ้นไปแล้วคุ้มค่าแน่นอน ที่อยู่ตั้งอยู่ในอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน จังหวัดพังงา 10 อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลัน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันมีหมู่เกาะเล็กๆ ทั้ง9เกาะได้แก่เกาะปายาง เกาะหูยง เกาะปาย่าน เกาะปายู เกาะเมียง มี2เกาะติดกัน เกาะซิมิลัน เกาะบางู และเกาะหัวกะโหลก เกาะบอน อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะซิมิลันมีความสวยงามทั้งใต้น้ำและบนบก มีปะการังที่สวยงาม มีปลาหลากหลายชนิด ซึ่งจุดเด่นของที่นี่ก็คือเกาะซิมิลันนั่นเอง เพราะเป็นเกาะที่ใหญ่ที่สุดและมีนักท่องเที่ยวมากที่สุด มีหินแปลกๆที่สวยงามเช่น หินรูปรองเท้าบูทที่อยู่ตั้งอยู่ที่ตำบลเกาะพระทองอำเภอคุระบุรี จังหวัดพังงา ก็ขอจบคลิป10ทะเลที่สวยที่สุดในประเทศไทยต้องไปสักครั้งไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเกิดชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซัพซะไคร้เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปให้ดียิ่งขึ้นด้วยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ ขอบคุณครับ